เอาเลยฮะผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับเกม Blockfield กันอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะเล่นนะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นอันนี้ไปนะครับไอ้ตกจากที่สูงอะเนาะ วันนี้นะครับก็จะมาเล่น Bunny Hop นะครับนั่นก็คือกระโดดอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ก็อันนี้โหมดนี้ก็ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดมีดนะครับโหมดนี้ผมไม่ขอเล่นแล้วกันนะครับเพราะว่าก็เป็นแค่มีดนะครับมันคงไม่มีอะไรพิเศษนะครับแล้วก็อีกอย่างโหมดนี้คนไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะฮะ โอเค ก็เล่นโหมดนี้กันเลยนะครับทุกคน นี่ครับผมลักษณะของ โหมดนี้ก็กระโดดไปเรื่อยๆ แบบนี้นะฮะนี่มันจะกระโดดให้เองนะทุกคนไม่ต้องไปกดปุ่มกระโดดนะครับมันกระโดดให้เองเรามีหน้าที่แค่ บังคับตัวละครเรานะครับให้ อยู่ในจุดที่ต้องกระโดดนะครับอะไรแบบนี้ นี่ครับผม โอเคก็ฉลุยฉลุยไปเลย นี่ครับ จริงๆมันเหมือนจะมีอีกด่านหนึ่งนะครับรู้สึกจะเป็นเหมือนด่านแฮมเบอร์เกอร์หรืออะไรสักอย่างมันเป็นเหมือนผลไม้อาหารอะไรแบบนี้เนาะ แต่อันนี้ผมเพิ่งเห็นว่ะ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับโอเค ตั้งใจเล่นกันสักนิดหนึ่งนะฮะ พยายามอย่ามันไม่ถึงวะโอเคผมต้อง เอาใหม่ <laughs> นะฮะโหเมื่อกี้มัน รีบไปหน่อย การเล่นอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะครับทุกคน ปรับ โอเคสวยถึงละโอเค อ่ะไปได้ต่อนะครับ ฮึบ โอเคได้อยู่นะฮะ ปรับ ใกล้ถึงแล้วครับเป้าหมายของเรา <laughs> อุ้ยเกือบตก โอเค เอ้ยเอา โอ้ไม่ถึง เวยเลย ไป
ใหม่นะครับตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีจบถึงตรงไหนนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเคใกล้ถึงแล้วตรงนี้แหละต้องผ่าน ก็ยังไม่ผ่านโอเค นี่ก็สองสามรอบแล้วนะครับตรงนี้ที่ผมยังไม่ผ่าน
ไอ้เวน รอบนี้จงผ่านนั่นแหละสวยไปครับผม อันต่อไปเลย นี่ทำไมอันนี้มันวางสเปซสปาดจังเลยวะ ตกซะงั้นโอเค ตอนนี้รู้สึกว่าใน map ผมนี่ คนเขาจะ หายไปหมดแล้วนะครับมันยากเกินไปเหรอหรือยังไง <laughs> มีผมอยู่คนเดียวใน map นะครับตอนนี้ โอเคผมก็จะลองเล่นไปสักพักหนึ่งดูนะครับไม่รู้ว่ามัน มีจบไหมแต่น่าจะมีนะ แค่บอกว่าน่าจะนะครับไม่การันตีว่ามันมีไหมโอเค สวย ไปต่อครับผม หนทางอีกยาวไกลนะนู่นสุดนู่นเลย โอเคครับผมก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับตอนนี้บ้านยัง <laughs> ไม่ค่อยเงียบสงบเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าคนมันชอบปลากลัวมันก็สนุกนะครับถ้าคนไม่ชอบผมว่ามันก็ น่าเบื่อนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบนะครับอะไรแบบนี้นะครับมันรู้สึกว่า ท้าทายดีนะทุกคน เดี๋ยวผมยังรอดอยู่อย่าตกเถอะจริงๆอันนี้นานมากกว่าจะมาถึง <laughs> เอาละ นี่แน่เฮ้ยเอาจบแล้วโอ้โห3 นาที 40นะครับทุกคน นี่จบอย่างไวนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะเผื่อมันจะเจอแมปผลไม้เนาะ อ่ะทุกคนครับก็มาเจอแมปนี้จนได้นะครับนี่ ลักษณะเหมือนจะเป็นเหมือนผลไม้บลาบลาอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับซึ่งการกระโดดก็กระโดดบน ขนมปังแซนด์วิชนั่นเองนะครับทุกคนโอเค แมปนี้ก็มีจบเหมือนกันนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าจบที่เท่าไหร่นี่ครับผมมีคนจบแล้วครับผมทีคนไทยซะด้วย จบที่ สกอร์2 นาทีกว่านะฮะโอเค ผมก็พยายามที่ทำสกอร์ให้มันเร็วที่สุดเนาะมา ลุยเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้คนเล่นเยอะมากนะครับ เอาละ ตอนนี้ก็ยังไม่ตายนะครับ มาได้แบบฉลวยมากฉลุยเดี๋ยวก็ตายแล้วพูดปุ๊บนี่แต่จะตายปั๊บแน่นอน ฮึบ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 โอเคอุ้ยไม่โดน โอ้โหอะไรครับเนี่ยตายแล้วนะครับผม1 ทีไม่เป็นไร นะครับ เอาแบบรวดเร็วทันใจดิ โอเคครับผมยังได้อยู่มาถึงจุดที่ค่อนข้างที่จะยาก <laughs> โอ้โหไม่เหยียบหลับอาจารย์
มันเป็นขนมปังแบบว่าตั้งนะมันก็เลย ยากนิดหน่อยมันไม่ใช่แบบเอาโอ้โหกระโดดอันนี้ไปหน่อยนะเดี๋ยวมา ผมว่าตรงนี้แหละก็ค่อนข้างที่จะยากผมก็เล่นมาประมาณ2-3 ครั้งนะมันก็แล้วแต่บางครั้งก็เล่นนานบางครั้งก็เล่นไวนะครับแต่พออัดนี่มันยังไงกันครับเนี่ยโอ้ยไม่โดน
โอเค ถ้าเกิดว่าเราไม่เหยียบไอ้แฮมเบอร์เกอร์ที่มันวางแนวตั้งล่ะได้ไหมนะครับโอเคตอนนี้เราจะลองดูนะฮะ คิดว่าน่าจะได้ หรืออาจจะไม่ได้ ปรับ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 เฮ้ยได้เฉยแล้วก็ไปเสียเวลาเหยียบไอ้ แฮมเบอร์เกอร์เขาเรียกว่าอะไรแซนด์วิชไอ้แนวตั้งตั้งนานเนาะโอเค ไปครับผมอันต่อไป นี่คนไทยเล่นเยอะจังเลยนะครับเกมนี้เนี่ย ไปครับผมเรื่อยๆ โหหนทาง ยาวไกลเวอร์นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคสักนิดเดียว โอเคครับผมตอนนี้ยังฉลุยอยู่ ปั๊บเฮ้ยโอเคตั้งหลักแป๊บไปลุยต่อครับผม ลุยต่อไปใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวโอเค มาครับผมอันนี้คุยเพื่อนอย่าบัง โอเคครับผมไปไปไปอันนี้เหมือนกระต่ายบันไดโคตรชิวเฮ้ย อ๋อโอเคลงพอดี เดี๋ยวโอเคขออภัยนะครับ เมื่อกี้เหมือนเราจะแจ้งเตือนนิดหน่อย เฮ้ยข้างหน้าถึงแล้วนี่ เอ้าหมดแล้ว เย่โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ <laughs> สำหรับด่านแซนด์วิชนะครับผมกระโดดปรากฏแบบนี้เนาะ ก็มารีวิวทั้งหมดมันน่าจะมีประมาณนี้นะครับ2 map นั่นเองนะฮะก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าเราจะสุ่มเข้ามาเจอ map ไหนเนาะ โอเคครับผมก็คลิปนี้นี่ครับมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Bring back the summer.